สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยยี่สิบสามแล้วนะคะคุณท่าน จำ อี พี กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่สามร้อยยี่สิบสามกันค่ะ ต้อนรับต้นเดือนกันนะคะคุณท่าน อี พี นี้นะคะ สวัสดีคุณท่านทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันในวันนี้ค่ะ ต้นเดือนใหม่กันแล้วนะคะคุณท่านเดือนตุลาคมนะคะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านนะคะมาแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญยันดวงหลวงปู่ดูค่ะท่าน รายการที่หกเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณรุ่นชนะมารนะคะ หรือจะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ หรือจะเป็นรายการที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะคะคุณท่าน สนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนแล้วก็ใต้คลิปอีกทีนะคะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะคุณท่าน จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งครบทุกบ้านเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะคุณท่าน เดินทางกันมาไกลแล้วนะคะ หลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ปิดให้ไวนะคะท่าน ท่านใดปิดทันองค์ไหนจองทันในองค์ไหน วันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะท่านมาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันค่ะ เปิดเดือนใหม่นะคะ ต้อนรับเดือนตุลาคมนะคะ วันนี้หนูให้เลยนะคะท่านแบ่งปันราคาพิเศษกันค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจานนะคะ เป็นชุดเหรียญกรรมกรรมการนะคะท่านหลวงปู่หมุนนะคะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันเลยนะคะ ได้แบ่งปันมานะคะท่านพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ กล่องเก่านะคะ หน้าเหรียญนะคะ ท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะท่านหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้นะคะท่านหนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้กับคุณท่านที่สนใจศรัทธานะคะ ต้อนรับเดือนใหม่ตุลาคมนะคะ แบ่งปันให้กับคุณท่านเลยนะคะ ที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันนะคะท่าน เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ สามเหรียญด้วยกันเลยนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ เหรียญเก่าเดิมนะคะท่านตาท่านใดไวตาท่านใดถึงนะคะย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านเหรียญปูหมุนนะคะ ท่านดูด้านหลังนะคะอักขระตัวอักษรนะคะท่านชัดเจนเลยนะคะปีสองห้าสี่สามนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะเหรียญเก่าเดิมของท่านได้มาพร้อมกล่องเลยนะคะ องค์นี้ก็จะต่อโค้ดหมายเลขหนึ่งนะคะตรงหน้าอกท่านนะคะใบหน้าท่านคมชัดนะคะท่านเหรียญสึกตามสภาพเลยนะคะ แบ่งปันให้เลยนะคะวันฮะวันนี้นะคะปิดให้ทันกันนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่หนึ่งวันนี้นะคะชุดกรรมการหลวงปู่หมุนนะคะท่าน ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะท่านพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะจังหวัดศรีสะเกษนะคะวัดบ้านจานค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองนะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญนะคะท่านหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะชุดกรรมการเหมือนกันนะคะท่านขอแบ่งปันเท่ากันเลยนะคะที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะท่าน เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะท่านใดนะคะสนใจศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาท่านนะคะอยากเก็บชุดนี้ไว้ศึกษานะคะหรือสะสมไม่ควรพลาดค่ะ แบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะหมายเลขสองนะคะ หกร้อยบาทของท่านเดี๋ยวให้ชมเหรียญหลวงพ่อเดิมกันชัดๆนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะคะ อี พี นี้แบ่งปันให้กับคุณท่านเลยนะคะฉลองนะคะคุณท่านต้อนรับเดือนใหม่กันแล้วนะคะตุลาคมปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ อีกไม่กี่เดือนก็จะสิ้นปีกันอีกแล้วนะคะคุณท่าน นี่ค่ะวัดหนองโพนะคะเหรียญพ่อเดิมนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะอยากเก็บไว้นะคะหรือศึกษานะคะท่านไม่ควรพลาดค่ะหาชุดแบบนี้ได้ยากนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ วัดหนองโพนะคะหมายเลขสองนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญปิดตาพังพการรุ่นแรกนะคะมหาอุดคงกระพันชาตรีจังหวัดนคร จังหวัดนครราชสีมานะคะท่านขออภัยด้วยนะคะแม่ค้าสับสนนะคะนครศรีธรรมราชนะคะปีสองห้าสามศูนย์ค่ะ วันนี้นะคะขอเปิดแบ่งปันเลยนะคะให้กับคุณท่านที่สนใจนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณท่านสี่ร้อยบาทนะคะเป็นเหรียญปิดตาพังพการนะคะคุณท่านเป็นที่นิยมกันนะคะหลายท่านก็เก็บกันแล้วไม่ยอมปล่อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะพิเศษเลยนะคะท่าน ต้อนรับเดือนใหม่กันนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ปิดตาพังพการนะคะด้านหลังเป็นปีนักษัตริย์สิบสองราศีด้วยกันค่ะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะเป็นเนื้อทองแดงนะคะปิดให้ไวให้ทันกันนะคะท่านเฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นนะคะจัดส่งฟรีค่ะไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะวัดประดู่ฉิมพีนะคะท่านเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะเป็นจัมโบ้รุ่นที่หนึ่งนะคะคุณท่านดูสภาพกล่องนะคะองค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมค่ะ ได้มาพร้อมกล่องเลยนะคะเป็นเนื้อผงเกสรนะคะขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะปิดให้ทันกันนะคะ ปิดตาจัมโบ้นะคะใต้ฐานฝังตะกรุดสองดอกค่ะ องค์นี้นะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน ด้านหลังนะคะเป็นหลังยันตรีนะคะ ปิดตาจัมโบ้นะคะเนื้อผงเกสรนะคะท่าน เป็นเนื้อองค์พระนะคะจะออกสีเหลืองนวลแบบนี้เลยนะคะงดงามค่ะ พร้อมกล่องเดิมเลยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญยันดวงนะคะหลวงปู่ดูพระพรหมปัญโยนะคะวัดสแกนะคะท่าน จังหวัดอยุธยาปีสองห้าสองหกนะคะเป็นเหรียญที่เลี่ยมเก็บผิวนะคะท่าน รายการนี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะเหรียญปู่ดูนะคะท่านวัดสแกนะคะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมกันเลยนะคะ พระพรหมปัญโยค่ะเหรียญปูดูนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะดวงตาค่ะ องค์นี้นะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านเป็นเหรียญที่เลี่ยมเก็บผิวองค์พระนะคะไม่ให้สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่าน ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญนั่งพานรุ่นชนะมารนะคะของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาปีสองห้าสามเจ็ดของท่าน หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะแบ่งปันเท่ากันค่ะที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ห้าร้อยบาทนะคะ รุ่นชนะมานะท่านเหรียญพ่อคูณนั่งพานนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะท่าน หากันยากนะคะ ปีสามเจ็ดนะคะพ่อคูณนั่งพานรุ่นชนะมารค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ด้านหลังอักขระไว้ว่าอุดมโชคอุดมทรัพย์อุดมลาภนะคะ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะท่านท่านเด่นเรื่องเสือนะคะ หลวงพ่อสุดนะคะ จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ดวงตานะคะท่านใบหน้าท่านคมชัดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ลาภผลพูนทวีนะคะ งดงามมากค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดนะคะท่าน รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะ องค์นี้ได้มานะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่าเลยนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะ ตรงสีดำๆนี้หนูไม่แน่ใจนะท่านว่าเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกกันว่าอะไรนะท่าน เหมือนจะเป็นหมากนะคะ หรือถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ ปิดตาคุณแม่ชีบุญเรือนองค์นี้นะคะ วันนี้พิเศษเลยนะคะ แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ต้อนรับเดือนใหม่กันนะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะท่าน ด้านหลังลงยันท่านชัดเจนนะคะ เนื้อผงของท่าน เลี่ยมกรอบนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะท่านวัดช่องแคนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะท่าน วันนี้แบ่งปันให้เลยนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะท่าน เนื้อทองแดงรมดำนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน แบ่งปันเลยนะคะ ต้อนรับนะคะท่าน และคุณท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาและกดติดตามนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบของท่าน รายการนี้นะคะเป็นพญาเต่าเรือนนะคะ วัดไร่แตงทองของท่าน จังหวัดนครปฐมนะคะ เนื้อทองแดงนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ องค์นี้น้องท่านเป็นรุ่นรวยไม่ รวยไม่หยุดนะคะท่าน เนื้อทองแดงนะคะ เต่าหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองรุ่นรวยไม่หยุดนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะ ท่านใดสนใจนะคะที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ องค์สวยๆน้องท่านบูชาขึ้นคอได้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกรอบ นี่ค่ะ งดงามเลยนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ เป็นองค์เลี่ยมกรอบนะคะ เป็นอ่าลงยานะท่านแต่งด้วยลงยางดงามค่ะ มาดูองค์พระกันนะคะท่าน ผิวสวยงดงามเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะ พระสมเด็จค่ะ ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้นะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ วัดใหม่อมตรสบางขุนพรหมค่ะท่าน งานผูกทพัทธสีมาและสร้างพระผงนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่าน ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ท่านใดที่อยากเช่าบูชาเก็บไว้นะคะ ศึกษานะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ วัดใหม่อมาตรสนะคะท่านรายการนี้นะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะท่านไม่ควรพลาดนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ให้ชมด้านหลังกันนะท่าน เป็นพระเนื้อผงนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ วัดใหม่อมตรสบางขุนพรหมค่ะ ถัดมาคำท่านมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปวโรนะคะ วัดรางมั่นจังหวัดนครปฐมค่ะ มาพร้อมกรอบนะคะท่าน เลี่ยมนะคะ ไว้งดงามเลยนะคะ อายุยืนนะคะ พิเศษวัดรางมั่นจังหวัดนครปฐมค่ะท่าน ได้มานะคะท่านวันนี้หนูได้แบ่งปันมาหนึ่งเหรียญนะคะ เป็นเหรียญที่อยู่ในพร้อมเลี่ยมนะคะท่าน ตรงนี้นะคะท่านอ่าเหรียญนะคะ หนูขอแจ้งให้กับคุณท่านทราบนะคะ เหรียญอาจจะไม่ตรงกรอบนะคะคุณท่านสามารถนำไปปรับกันได้นะคะ เดี๋ยววันนี้หนูลดราคาให้นะคะท่านองค์นี้นะคะ ตรงเหรียญนะคะ อาจจะเลี่ยมไม่ตรงกรอบคุณท่านสามารถนำไปปรับแกะกันได้นะคะ พอดีหนูแกะไม่เป็นนะคะคุณท่านต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ หนูได้แบ่งปันมาพร้อมกรอบเลยนะคะ หลวงปู่แพ้วรายการนี้วันนี้เดี๋ยวให้ราคาพิเศษนะคะท่าน องค์นี้แบ่งปันที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ หลวงปู่แพ้วนะคะ ตรงกรอบเหรียญนะคะ มีตำหนินิดนึงนะคะท่านก็คือเหรียญไม่ตรงกรอบคุณท่านสามารถนำไปปรับกันได้เลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะท่าน มีตัวทอใต้ฐานนะคะ หลวงพ่อทวดตัวทอใต้ฐาน องค์นี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ด้านหลังเป็นหลังหนังสือนะท่านหลวงพ่อทวดวัดช้างให้หลังหนังสือค่ะ เลี่ยมกรอบนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านปิดให้ไวให้ทานกันค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะท่าน ปาสาธิโกวัตตโกจังหวัดอยุธยานะคะ เป็นเหรียญลงยาค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่าน เหรียญลงยามาพร้อมเลี่ยมกรอบใสนะคะ เห็นองค์พระท่านชัดเจนค่ะ เป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะท่าน หลวงพ่อรวยนะคะห้าร้อยบาทของท่าน เลี่ยมใส่แบบนี้ให้กับคุณท่านเลยนะคะ เก็บผิวพระนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ เป็นรุ่นไตรมาสปีห้าเก้ารวยรวยรวยนะคะท่าน พญาไก่นะคะ รุ่นไตรมาสปีห้าเก้าค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่านองค์นี้นะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณท่านดูสภาพผิวองค์พระนะคะ ท่านเก่าเดิมนะคะ พิจารณาไปพร้อมๆกันกับหนูได้ค่ะท่าน ท่านใดตัดสินใจไว้ย่อมได้ไปครอบครองนะคะ องค์นี้นะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะเลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะท่าน ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ อี พี นี้พิเศษเลยนะคะ แบ่งปันต้อนรับต้นเดือนใหม่นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดของท่าน รายการนี้นะคะเป็นพระงานสายประกวดที่ได้รับรางวัลนะคะ หนูขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆเลยนะคะ รายการนี้นะท่านเป็นสมเด็จหลวงปู่โตะพิมพ์ขาโตะนะคะ วัดประดู่ชิมพีจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ประเภทนะคะเป็นเนื้อผงแช่น้ำมนต์นะคะท่าน ในงานนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องเหรียญพระคณาจารย์ และวัตถุมงคลนะคะ สวยตรงตามรูปแน่นอนค่ะท่าน คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะ ที่ออกไว้นะคะคุณท่าน รายการนี้นะคะ หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะคะ ที่ เก้าร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน สมเด็จขาโตนะคะ พิเศษวันนี้เลยนะคะ ต้อนรับต้นเดือนใหม่นะคะ ที่ เก้าร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ องค์นี้ได้รับรางวัลมานะคะท่าน สวยสมกับได้รับรางวัลเลยนะคะท่าน มาชมองค์พระไปพร้อมๆชัดๆกันค่ะ เป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะคะ สภาพองค์สวยสมบูรณ์นะคะท่านไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ เนื้อผงนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงนะคะ ย่อมได้ของดีไปครอบครองค่ะท่าน เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะ พิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่านหากดูแล้วชอบถูกใจนะคะ อยากเช่าบูชาโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะท่าน หากรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ รายการนี้นะคะแบ่งปันนะคะที่ เก้าร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่ สิบแปด ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะท่านเป็นพระงานสายประกวดได้รับรางวัลเหมือนกันนะคะ ขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้ชมกันค่ะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ พิมพ์ซุ้มดอกพิกุลวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะคะ ประเภทเป็นเนื้อผงยาค่ะ ในงานนิทรรศการการประกวดพระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ เก้าร้อย บาทนะคะท่าน เก้าร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ หากท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการพูดคุยกันได้นะท่าน พอแบ่งปันลดกันได้นะคะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันอีกนะคะ สนใจหลายองค์มีราคาพิเศษแบ่งปันให้ค่ะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นเจ้าสัวนะท่านดูองค์ผิวพระนะคะ คราบเก่าเดิมนะคะ เก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ องค์สวยๆนะคะ ท่านดูด้านหลังค่ะ จะเห็นรอยจานท่านชัดนะคะ รายการนี้นะคะ เก้าร้อย บาทค่ะท่าน เจ้าสัวนะคะ พิมพ์ซุ้มดอกพิกุลวัดกลางบางแก้วนะคะ เนื้อผงลงยาค่ะ สนใจองค์ไหนรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ สิบเก้า ค่ะ รายการนี้เป็นพระปิดตาผงพายกุมารนะคะ ของหลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ปิดตาผงพายกุมารนะคะท่าน งดงามมากๆเลยนะคะ คราบผิวพระท่านเก่าเดิมนะคะ เห็นได้ชัดค่ะ อยู่ในกล่องเดิมๆนะคะ องค์นี้นะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน ปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะ หากันยากค่ะ สวยงามมากๆค่ะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ ยี่สิบ ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตแผ่เมตตาปลุกเสกนะคะ ห้าไตรมาส สองห้าสองหนึ่ง สองห้าสอง อ่า สองห้าหนึ่งแปด ถึง สองห้าสองสอง นะคะท่าน วัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อย บาทนะคะ ปิดตามหาเสน่ห์นะคะ เมตตามหาเสน่ห์ค่ะ ท่านดูคราบผิวองค์พระนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะ สนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะคุณท่าน จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ด้านหลังนะคะ อักขระไว้ว่าหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เป็นพระสมเด็จน้องท่านหนูได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ กล่องเก่านะคะ แต่องค์พระนะคะท่านยังสภาพสวยสมบูรณ์นะคะท่านมีคราบนะคะ ขึ้นตามซอกองค์พระค่ะ วันนี้ขอแบ่งปันที่ สามร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน ท่านใดสนใจปิดทันนะคะ ขอแบ่งปันนะคะท่านที่ สามร้อย บาทนะคะท่านองค์นี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังคุณท่านเห็นไหมคะ จะอักขระไว้ว่าวัดใหม่อมาตรสนะคะ วันนี้พิเศษเลยนะคะ ให้ทันกันนะคะท่าน สามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเพชรนะคะขอแบ่งปันนะคะพระอาจารย์ฟั่นรายการนี้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะท่าน ใบหน้าท่านนะคะดวงตาท่านชัดนะคะ พระอาจารย์ฟั่นห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะเป็นรุ่นพิเศษปีสองห้าหนึ่งห้าค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะรุ่นที่สองหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะท่าน เป็นเนื้อผงใบลานนะคะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งสวยงดงามนะคะท่านเห็นองค์พระท่านชัดนะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะใต้ฐานท่านฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทนะคะด้านหลังเป็นหลังยันดวงค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่านขอปิดท้ายด้วยนะคะเป็นพระปิดตานะคะปุดหนี้วัดประดู่ชิมพีนะคะหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกสามไตรมาสนะคะท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะรายการนี้ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ นิ้วมือท่านชัดนะคะ สวยงดงามเลยนะคะท่านสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยค่ะปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะคะด้านหลังเป็นหลังยันนะค่ะ วัดประดู่ชิมพีหลังยันนะนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านท่านใดที่อยู่รับชมนะคะท่าน คลิปวิดีโอจบแล้วนะคะสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะเบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ด้านบนอีกทีนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่านรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะท่านคุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะคะหนูลงทุกๆวันค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ